แล้วดาโลลูกนี้ โอ้โหเปิดไปไหนครับเนี่ยโอ้ดาโลตรูจบราเพื่อนอยู่เสาแรกเปิดไปเสาห้าเห็นมันเปิดบอลอยากไปเปิดนะ <laughs> แชทใจเย็นใจเย็นดูได้ที่ไหนครับ อ๋อ ก็ดูอยู่ที่บ้านผมนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เหมือนออกไปดูที่ไหนนะ คืองี้ นี่พรีเมียร์ลีกเริ่มมาจะครึ่งฤดูกาลแล้ว ยังไม่รู้อีกเหรอว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยดูแบบถูกลิขสิทธิ์และราคาถูกเนี่ยดูได้ที่ไหน ดูพรีเมียร์ลีกได้ครบทุกแมตช์ดูได้ทั้งแอป AIS Play และกล่อง AIS Play Box ดูพรีเมียร์ลีกสดได้ครบทุกคู่ ครบทุกสัปดาห์ไม่พลาดแมตช์ใหญ่แน่นอน จัดเต็มตั้งแต่นัดอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลไปจนถึงแมตช์เดือดบิ๊กแมตช์ใครรักใครเชียร์ทีมไหนก็ดูได้หมด ไหนจะมีเทคนิคเด็ดไฮไลท์คลิปเจาะเกม วิเคราะห์ก่อนหลังเกมก็มีหมด แล้วยังดูย้อนหลังได้แบบจุใจไม่พลาดแมตช์ดึก ดูย้อนได้แบบสบายๆ นอกจากฟุตบอลยังมีหนังดังซีรีส์ฮิต รายการบันเทิงดูได้ทั้งครอบครัวอีกต่างหาก คุ้มไปอีก ลูกค้า AIS ระบบเติมเงินทั้งลูกค้าปัจจุบันและลูกค้าใหม่สามารถสมัครแพ็กเกจเสริมดูพรีเมียร์ลีกสดครบทุกแมตช์ที่ AIS Play ช่อง Monomax เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท กดสมัครได้เลยทันทีกดดอกจัน แปดเก้าเก้า แล้วโทรออก สมัครตอนนี้ดูได้ทันทีไม่ต้องรอ โปรนี้มีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รีบสมัครก่อนหมดโปรนะครับ